กลับมารับชมข่าวกันต่อค่ะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดขอนแก่นค่ะชมรมไฟท์คลับขอนแก่นนะคะได้สร้างตำนานบทใหม่เมืองขอนแก่นค่ะเปิดเวทีมวยข้างถนนนะคะแก้ปัญหาวัยรุ่นทะเลาะวิวาทเรื้อรังค่ะจัดคู่ชก 40 คู่ค่ะซึ่งเป็นวัยทั้งรุ่นทั้งชายหญิงนะคะให้ความสนใจร่วมการออกกำลังกายเป็นจำนวนมากค่ะ ที่สวนสาธารณะประตูเมืองค่ะในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนายธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์ค่ะนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬามวยไทยและก็มวยสากลค่ะ MFCKK นะคะมิดมันไฟค่ะครั้งที่ 1 ซึ่งจัดขึ้นโดยชมรมไฟท์คลับขอนแก่นค่ะส่งเสริมการออกกำลังกายต่อต้านยาเสพติดให้กับเยาวชนและวัยรุ่นในจังหวัดค่ะซึ่งก็ได้ให้ความสนใจในการออกกำลังกายประเภทมวยไทยและมวยสากลกันมากขึ้นรวมถึงเป็นเวทีสำหรับกลุ่มเยาวชนและก็วัยรุ่นทุกเพศทุกวัยนะคะได้มีพื้นที่ค่ะในการเหมาะสมในการออกกำลังกายร่วมกันรวมไปถึงเป็นการเป็นตัวอย่างของกลุ่มเยาวชนค่ะที่ร่วมกันทำกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์นอกจากนี้ก็ยังเปิดให้เป็นเวทีเพื่อเคลียร์ปัญหาทะเลาะวิวาทของกลุ่มวัยรุ่นอีกด้วยค่ะหรือว่าคู่อริที่มีเรื่องบาดหมางกันมานานและยืดเยื้อไม่จบไม่สิ้นก็ได้ลงนวมชกกันไปจบปัญหาไม่ติดค้างค่ะแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันในภายหลังจากการต่อยเสร็จโดยมีทีมงานของชมรมซึ่งเป็นครูมวยนะคะที่มีชื่อเสียงหลายคนเนี่ยเป็นกรรมการตัดสินแล้วก็คอยเซฟนักกีฬาค่ะไม่ให้เกิดอันตรายหรือว่าการบาดเจ็บจากการชกมวยดังกล่าวค่ะ
โดยกติกานะคะก็จะให้คู่ชกสวมใส่นวมมาตรฐานแล้วก็สวมใส่ฟันยางเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากแรงหมัดใช้เวลาชก3นาทีถ้าไม่มีการน็อกก็จะเป็นการเสมอการจัดงานดังกล่าวนี้ได้รับความสนใจจากวัยรุ่นในจังหวัดขอนแก่นและผู้ที่สนใจลงทะเบียนจับคู่ชกถึง40คู่ด้วยกันทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ทั้งชายและหญิงนะคะแล้วก็มีคู่พิเศษซึ่งเป็นคู่อริกันมีปัญหาบาดหมางกันมานานกว่า1ปีค่ะก็ได้ลงชกกันภายใต้กติกาชกกันจนกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมแพ้และไม่ติดใจหาเรื่องกันอีกค่ะ
ค่ะโดยในคู่สุดท้ายที่เป็นวัยรุ่นคู่อรินะคะชื่อแอนดรูกับมาร์คค่ะก็ได้ทำการต่อยกันภายใต้กติกาชกกันยกละ3นาทีค่ะเพื่อได้พักหายใจนะคะโดยที่ทั้งคู่เนี่ยต่างฝ่ายต่างไม่ยอมแพ้กันค่ะจนกระทั่งกรรมการนะคะเห็นว่าจะเป็นอันตรายต่อทั้งคู่หากปล่อยให้ชกกันต่อไปเนี่ยเพราะว่าอาจจะเกิดภาวะช็อกได้ค่ะโดยทั้งคู่นะคะหลังจากที่ยืนชกกันต่อเนื่อง3ยกเนี่ยทางกรรมการก็ได้ยุติการชกทันทีค่ะสามารถเคลียร์ใจให้กับทั้งคู่นะคะได้กอดคอเป็นเพื่อนกันค่ะแล้วก็โดยทั้งคู่ให้คำมั่นสัญญาค่ะว่าจะไม่มีนอกรอบแล้วก็ไม่มีเรื่องติดค้างกันอีกท่ามกลางเสียงปรบมือชื่นชมในน้ำใจนักกีฬาของทั้งคู่ค่ะ
นายธีรศักดิ์ ทีคายุพันธ์ก็ได้กล่าวถึงกิจกรรมนี้นะคะว่าเป็นครั้งแรกที่จัดในจังหวัดขอนแก่นอย่างเป็นทางการแตกต่างจากมวยทั่วไปค่ะที่มี1ยกตัดสินกันใน3นาที กิจกรรมดังกล่าวนะคะก็มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนในเรื่องของการห่างไกลยาเสพติดเพราะขึ้นชื่อว่านักมวยจะต้องมีวินัยในการซ้อมมีวินัยต่อตัวเองในการรักษาสภาพร่างกายให้แข็งแรงพร้อมชกถ้าหากไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเมื่อไหร่สภาพร่างกายก็จะไม่ทนต่อการใช้กำลังแล้วก็ในส่วนของการจัดการแข่งขันนะคะก็มีทั้งกรรมการครูมวยซึ่งเชื่อว่ากิจกรรมดังกล่าวนี้นะคะจะสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัด KHONKAEN ได้ต่อไปค่ะ
ถือว่าเป็นตำนานบทใหม่จริงๆค่ะเปิดเวทีให้เด็กและเยาวชนเนี่ยได้แสดงออกรวมไปถึงมีปัญหาเคลียร์ใจกัน
ค่ะก็จบกันที่การชกมวยนะคะไม่มีผูกพันไม่มีติดค้างกันอีก
ค่ะ